ฮาเร็มของสมศักดิ์ นายจะฉี่หรือจะครี่ อะไรของมึงเนี่ย สมศักดิ์
นายจะฉี่หรือว่าจะคลี่สมปอง
ก็แล้วทำไมกูต้องบอกมึงด้วยเล่า ปล่อยกูนะเว้ย
ถ้าแค่จะฉี่แล้วก็เชิญทางนั้นนะ ทางนี้นะอั้นไม่ไหวแล้ว ห้องน้ำก็เหลือห้องเดียวด้วย
ไม่เอาเว้ย ให้ตายกูก็ไม่ไปฉี่ตรงนั้น
ทำไมกันเล่าก็เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ก็ต้องยืนฉี่ได้แซ่ เออเถียงกันเข้าไปพวกมึง กูขอเข้าก่อนแล้วเว้ย
ให้เราสอนไหม นนทการ ทำไมออกมาเป็นมะเขือวะเนี่ย
อ๋อวาดรูปเหรอนนทการ เอ๊ะเด็กสายวิทย์คณิตเนี่ย ไม่ถนัดงานศิลปะสินะ
เฮ้ยรู้นะเว้ยสมศักดิ์
ให้เด็กสายศิลป์อย่างเราสอนให้เอาไหม เห็นอย่างนี้เราได้ A บวกเลยนะ
ไม่ต้องมาเสือก
วิธีการจับดินสอที่ถูกต้องนะ มันต้องแบบนี้นะ
ตาฝาดแน่ๆเลย
ไอ้สมศักดิ์เดี๋ยวพวกกูเอาขยะไปทิ้งก่อนนะเว้ย ได้เลยครับเพื่อน เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะบ้านะกสิเดชจะมาอยู่ในนี้ได้ยังไงกันเล่า ตาเราต้องฝาดไปแน่ๆเลย
ตานายไม่ได้ฝาดหรอกนะสมศักดิ์
ยา
perfect ขนาดนี้ต้องชอบแล้วป่ะ
อ้ายคนอะไรเนี่ย ตื่นมาก็สวยเลย ฉันชื่อสมศรีหมีเรืองแสง อยู่ม.5/2 ฉันเป็นคนหน้าตาดี รูปร่างก็ดี แถมนิสัยก็ยังดีอีก เราได้ perfect ขนาดเนี้ย ไม่มีผู้ชายคนไหน ไม่หลงเสน่ห์เราแน่นอน น้องสมศักดิ์ชอบพี่ ใช่ไหมครับ
ก็เปล่านะครับ
หนูจะปกป้องพี่เอง
เฮ้ย พอดูดีๆแล้วนายก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย สมศักดิ์พูดอะไรของนายนะเพื่อน
หยุดนะ
เฮ้ย อะไรวะ
พวกแก อย่ามารังแกพี่สมศักดิ์นะ
นะเดี๋ยวสิ น้องสมใจ เฮ้ยน้อง
พี่สมศักดิ์ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ หนูจะปกป้องพี่เองค่ะ
เข้าใจผิดแล้วครับ น้องสมใจพี่ไม่ได้โดนรังแกครับ พวกนั้นเพื่อนพี่
หาแว่นให้ครูหน่อยสิ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับครูศรีไพร
สมศักดิ์เหรอ พอดีเลย มาช่วยครูหาแว่นหน่อยสิ ครูมองอะไรไม่ค่อยชัดเลยอะ
ได้เลยครับ ฮะเจอแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าครูศรีไพรไม่มีแว่นนี่ ครูก็จะมองไม่ชัด งั้นก็แสดงว่าเย็นนี้เราไม่ต้องเรียนซ่อมเสริมนะเซ เดี๋ยวค่อยให้พรุ่งนี้ดีกว่า หาไม่เจอเลยครับครูศรีไพรทำยังไงดี
งั้นก็ช่วยไม่ได้เลยนะ ถ้างั้นเย็นนี้ก็คงต้องงดเรียนซ่อมเสริมไปก่อน
สำเร็จ
ถ้างั้นวันนี้ครูจะสอนบทเรียนนอกตำราให้ก็แล้วกันนะ
เย้
มีทิชชู่ไหมอะ เฮ้ย ค่อยโล่งหน่อย อึดอัดมาทั้งวันแล้วเนี่ย
นั่นนายเหรอสมปอง
เฮ้ย ไอ้สมศักดิ์เหรอ มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย มีอะไรวะ
ห้องนายมีทิชชู่ไหมอ่ะห้องเรามันหมดแล้วอ่ะไม่มีเช็ดตูดแล้วเนี่ย
ฮะ โทษทีว่ะ ห้องกูก็หมดเหมือนกัน แต่เรามีนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เราไม่ติดหรอกนะ อะไร
ฮะเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
กินไหมล่ะ สมศักดิ์
จะดีเหรอนนทการ
เอาหัวหน้า โทษทีว่ะสร้อยหกหมดเลย
ไม่เป็นไรนนทการเราไม่ติด
นายต้องรับผิดชอบ
โทษทีไหวเตี้ย เฮ้ เย้ยกสิเดชขอโทษนะ
ระวังหน่อยสิ สมศักดิ์
งะจะทำอะไรอ่ะ
นายทำเราเปียกแฉะขนาดเนี้ย นายก็ต้องรับผิดชอบสิ
เย้ยังไงอ่ะ
อดทนไว้ สมศรี
เฮ้ยสมศักดิ์ใส่ชุดนี้ให้พวกเราดูหน่อยดิ ไงชุดอะไรเนี่ยเรารับไม่ได้ ให้ตายสิพวกเพื่อนเวรตะไล เนี่ย
นะน้องสมศักดิ์ทำไมล่ะ
พระพี่สมศรี
นี่มันอะไรกัน อดทนไว้สิ ตัวเราต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อน
มันน่าอายนะครับพี่สมศรี
ไม่ไหวแล้ว